ครับ CardInto นะครับ ของใหม่ EP 03 หรือ
อินโท อินโทอินโท
04 นี่แหละ 03 และ 04 นะครับ มากับ clan Goldpaladin สุดแกร่งของเรานะครับ
03
Accel ที่ตีเยอะที่สุดในโลกนะครับ มาเริ่มกันที่
เอเซลที่เยอะที่สุดในโลกตีเยอะเหี้ยอะไร
trigger นะครับ เราจะใส่เป็นดอ6นะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น Accel เนาะมันก็สเปรย์มอนจากมือมือก็เลยน้อยเนาะก็เลยดอ6ไว้สักหน่อย เป็น Surprise Shot แล้วก็นี่ครับ Surprise Shot อีกใบ front trigger ครับ เยอะมาก wave เยอะมากได้ทีก็ไส้แตกกันแล้วนะครับโกคี8ไอ้คี4นะครับ ให้มันแบบ แรงสักหน่อยเพราะว่าจริงๆ wave มันก็เยอะพออยู่แล้วนะครับแล้วก็
หรือใส่ขี้หกก็ได้ หรือใส่ขี้หกขี้หก
จริงๆอ่ะจะตัดดอออกหรือ front ออกก็ได้
ไม่ตัดฟอนต์
ตัด front เนี่ยจะดีกว่านะครับ เพราะว่า deck นี้มือมันน้อยเนาะตัด front และคี6แล้วก็มาตรฐานครับ heal 4 trigger ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
มันก็ไม่น้อยหรอกร้อยมือน้อย
เพราะว่า Goldpaladin เนาะมัน ไม่ได้เกี่ยงแล้วว่าจะได้ trigger หรือเปล่าเพราะพลังมันก็เยอะพออยู่แล้วเนาะมันก็ตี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 ของมันต่อไป มาเริ่มกันที่
มันสู้ไปซะถึงมันสู้
เกรดหนึ่งใบแรกนะครับนี่
ตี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 
ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าโกเนี่ยมันเป็น deck jump ride นะครับนี่ครับต้นทางในการ jump ride ของเรานะครับอัศวินผู้เพียบพร้อมกาเรตนะครับ เป็น เกรดหนึ่งที่โกงมากนะครับ เวลามันลงมาเนี่ย ถ้าลงมาจากความสามารถนะครับ คว่ำ1บวก10,000นะครับ ตีตัวอะไรก็เข้านะครับ ตอนนี้เนี่ยเก่งที่สุดแล้วในเกรดหนึ่งที่ผมรู้จักเนี่ย แล้วก็นี่ครับกระต่วย น้องกระต่ายของเรานี่คือเป็นสุดยอดตัวคืนคอร์สของ Goldpaladin เนาะมันมีเทคก็คือ ถ้าลงสนามจากความสามารถเนี่ย คุณจะต้อง soul blast หนึ่งใบนะครับ และเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งว่าจะจั่วหรือ counter charge แล้วก็มันจะบวก
ได้แล้ว
3,000 นะครับ เป็นตัว boost ที่ดีแล้วก็เป็นตัวฟาร์มที่ใช้ได้นะครับ ในการลงมาฟาร์มเนี่ย แล้วก็ นักดาบพิฆาตฮาวกันนะครับ นี่ก็เป็น เกรดหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ว่ามันใช้ยากนิดหน่อยก็คือถ้าตี
ถ้าแวนฮิต
hit เนี่ย
ถ้าแวนฮิตถ้าแวนฮิต
ถ้า van hit เนี่ยจะดู top deck นะครับ แล้วก็
คอ
call ลงมาได้นะครับเป็นตัวเพิ่ม
รีไทาย
wave
คอเด็กรีไทาย
แล้วก็ retire ได้ด้วยเนาะ โอเคมาเริ่มกันที่เกรด2สุดโหดของเรานะครับ นี่คือสุดยอดตัวเล่น deck หลักของ Goldpaladin นะครับ ไม่มีเกรด2อยู่ไม่ได้ มาเริ่มกันที่นี่ครับอัศวินแห่งความกล้าหาญทอนุสครับ2ใบทอนุสนี่มีเทคก็คือ ถ้า soul คุณมี1ใบเนี่ยบวก 3,000 นะครับ แต่ถ้า soul มี0หรือ soul แห้งนั่นแหละ ก็คือบวก 3,000 เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นบวก 8,000 แทนนะครับก็
ปิดคอน
ตี 17 เป็น con นะครับ บวกตลอดเกมเลยนะครับ บวก 8,000 นี่โหดมาก แล้วก็วิเวียนครับ นี่คือตัวหลักของ deck นี้นะครับ ในการสเปรย์พวกที่ดีนะครับ มันก็ ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ก็คือ counter blast soul blast นะครับ ดู top 3 ถ้าลงมาจากมือนะ จากมือก็เดี๋ยวจะมี combo สอนด้วยเนาะก็คือ call การ์ดหนึ่งใบจากมือและมันบวก 3,000 นะครับ เป็นตัวที่สเปรย์เพื่อนได้โหดมาก
เปิดสาม เปิดสามมันเปิด
นั่นแหละ แล้วก็นี่ครับสุดยอดอัศวิน เบอร์แมน อันนี้คืออัศวินในการที่เอามา jump ride เป็นบรอนเอเซลนะครับ ก็มีเทคก็คือ ทิ้งการ์ดจากมือของเราเนี่ย ถ้าลงมาสนามจากบนมือเนี่ย ก็หากาเลตมานะครับ กาเลตก็คือพ่อหนุ่มผู้เร่าร้อนเกรดหนึ่งของเราเนาะ <coughs> เนี่ยมันก็จะอยู่อย่างนี้ ตัวนี้แล้วก็กาเลตหนึ่งตัว กาเลตลงมาก็คว่ำตีหมื่นนะ แค่นี้ก็2 wave แรงๆแล้วเนาะ มาเริ่มกันที่เกรด2อีกตัวสุดท้ายนะครับล็อบเอียชูเตอร์นะครับ การ์ดใบนี้เนี่ย เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard เกรด2หรือสูงกว่าของเราโจมตีนะครับ เราสามารถคว่ำ1 call การ์ดใบนี้ลงมาจากมือได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเทคจากบนมือเนาะนี่คือ auto ถ้า van เราตีเสร็จเนี่ยเราคว่ำแล้วลากใบนี้ลงมาบวก5,000ได้เลยนะครับ เป็น
พุ่มวิพุ่มวิ
คือแบบเพิ่ม wave นะ เพราะว่าหลังจาก van เราตีเสร็จเนี่ย wave เราอาจจะแบบมี wave หนึ่งนอนอยู่ แล้วก็เอาใบนี้ wave มาตั้งก็ตีกันตายแล้วนะครับ ก็เกรด2ก็มีอยู่แค่นี้เนาะมัน ก็ไม่มีอะไรมากนะโกพลังมันก็สูงพออยู่แล้วเนาะแล้วก็ แรงนะ แล้วก็นี่ครับสุดยอดพ่อทุกสถาบันนะครับ บลอนเอเซล
บนเนเซล
ไม่มีไม่ได้นะครับ ไม่ขึ้นมือยอมแพ้ไปเลยครับ ไม่ต้องเล่น
<laughs> ไม่ต้องเล่น
เพราะว่านี่คือสุดยอดนะครับ Goldpaladin นี่คือ deck ที่แห่เร็วที่สุดในยุคนี้นะครับ เพราะว่าบลอนเอเซลนี่คือมี text jump ride นะ คุณต้องเวลาจะ jump ride ของบลอนเอเซลเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขเล็กน้อยนะก็คือ คุณจะต้องมี ตัวเริ่มนะ ตัวเริ่มนี่อย่าเอาไปถอดเล่นนะครับ แล้วก็มีกาเลตแล้วก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวการเหล็กอยู่ที่อื่นนะ
สุดยอดอัศวินเบอร์แมนนะครับ จริงๆจะ ride เกรดหนึ่งตัวอะไรก็ได้ เพราะว่าถ้าคุณ ride เป็นเบอร์แมนเนี่ยยังไงคุณก็จะต้องมีกาเลตแน่นอนนะครับ แล้วพอคุณมีกาเลตเนี่ย บอลเอเซลก็จะทำงานนะครับ คุณจะต้อง
ตัวบลัด
soul blast หนึ่งใบ แต่ soul blast เนี่ยบังคับนะครับว่าต้องเป็นร่างนี้นะครับร่างเกรด0และคุณจะสามารถ jump ride เป็นบอลเอเซลตั้งแต่คู่แข่งเกรด1ได้เลยนะครับ
แต่ถ้าคู่แข่งไม่ใช่เกต
ถ้าคู่แข่งไม่ใช่เกรด3เนี่ยบอลเอเซลนะครับจะลบ drive ตัวเองทันทีนะ
มอนเซลได้ลบหนึ่ง
อันนี้ก็คือมาตรฐานในการ jump ride นะครับ แล้วก็บอลเอเซลมีอีกเทคหนึ่งคือสุดยอดเทคในการแห่ของเขานะครับ ก็คือเมื่อตีเนี่ย จะสเปรย์มอนจากมือได้เลยนะครับหนึ่งตัว ก็คือเราจะทำ combo หลาย ๆ อย่างกับพวกเกรด2ที่เราพูดไปก่อนหน้านะครับ แล้วก็นี่ครับ
วิตหาย
พายุแห่งสนามรบครับซัคคราโมซัคคราโมนี่คือเกรด3ที่เก่งมาก ๆ อีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกครับ Goldpaladin นี่คือมันต้องสเปรย์การ์ดจากมือนะครับ แต่ซัคคราโมนี่จะทำให้
ไม่มีโซก็หมา
คุณเนี่ย เพิ่มมือได้อย่างแบบสเปรย์โดยไม่เสียมือนะครับ ก็คือซัคคาโมลงมาบอลเอเซลนะครับกระชากซัคคาโมลงมาปุ๊บ soul blast ครับ คุณได้จั่วครับ คุณจั่วแล้วคุณ call ได้เลยครับ นี่คือข้อดีของมันนะ เป็น ตัวสเปรย์มอนที่ดีนะครับ เป็น surprise shot แล้วก็เกรด3ตัวสุดท้ายครับ นี่คือ
ไม่ลงช่องเรีย
ไก่ก็ไต่ไม่ได้
มักสแลดดากอนครับ เมื่อลงช่อง rear van rear ก็ได้นะจริง
เมื่อตี
ๆ แล้วอ่ะ เมื่อตีเนี่ย
ขบัตหนึ่ง
เขา blast หนึ่งแล้วก็กระชากมาจากมือเลยนะครับ แล้วก็บวก5,000 ฟรีๆตัวอะไรก็ได้
ตัวเอง
โหเปลี่ยนนั่นแหละกระต่ายโงจังเอกระต่ายโงจันเลยนั่นแหละ
บอก 5,000ตัวเอง
จริง ๆ แล้วอ่ะเราจะเปลี่ยนเป็นไอ้กระต่ายเกรด2ที่กระชากมาจากมือก็ได้นะครับ
กระต่ายเกียร์ตาเกียร์ตา
อ๋อไอ้กระต่ายตัวนั้นนะเนาะเพลินอ เพลินอนี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ แต่ว่าผมว่าเอเซลเนี่ยถือว่าเก่งที่สุดแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมี jump ride ถึง2ตัวเนาะ
ฮะ ไอ้นั้นมันถ้าตีฮิตมันออกจากมือแล้ว
ช่างมันเถอะมา แล้วก็มาเริ่มสอน combo ของ Goldpaladin เนาะก็ combo jump ride ก็มีแล้วนะครับ
หาเรื่องเขาอีก
แล้วก็เอเซลก็มีแค่นี้เนาะ
ตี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 
ก็ตีครับ แล้วคุณก็เอา Accel มา เวลาเนี่ย จริง ๆ แล้วอ่ะ Goldpaladin อ่ะเอ Accel ของมันเนี่ยมีได้มากกว่า2ใบ มีได้สูงสุดนะครับ2ใบเลยนะครับ ก็คือคุณ ride เป็น Jump ride เป็นเอเซลใช่ไหมครับ ถ้าคุณมีอีกใบหนึ่ง turn หน้าคุณก็มี2ใบนะ คุณก็ตีตายแล้วนะครับ จริงๆอ่ะ turn แรกอ่ะคุณกดคู่แข่ง4 dam อ่ะ turn ต่อไปคู่แข่งก็ตายนะครับ แต่ว่า มือมันน้อยนะครับ ถ้าคุณเจอ
ใช่มือมันน้อย
deck แกนบูอย่างเงี้ย คุณก็ดิ้นนะครับ คุณก็เละหรือคังฮิโร่นะครับคังฮิโร่ก็ได้ คุณก็เสียมือฟรีๆก็โดนเขาเผาฟรีอ่ะ ร้อง
ลงแม
<laughs> ก็
่
จบแล้วเนาะ Goldpaladin combo มันก็ไม่มีอะไรมากครับ อยู่ที่มือคุณเพราะว่า chain ของ combo ของมันเนี่ยก็จะต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณ call วิเวียน หรือ call เอเซล ซัคคาโมซัคคาโมเรียกวิเวียนนะครับ เท่านี้ครับคุณก็จะมี ตัวตีแรงๆนะครับ
โตก็หมดแล้วครับ <laughs> โตก็หมดแล้วครับไม่เหลือแล้ว
แค่นี้โซคุณก็หมดเลย
แค่นี้ soul ก็หมดแล้วนะครับ เพราะว่าวิเวียนถอด soul นะครับ ถอด soul ครับเอเซลถอด soul ครับ soul หมดครับ
โซหมดเนี่ย
พอ soul หมดนะครับ คุณจะเรียกอะไรลงมาครับ ไอเกรด2ตัวนี้เลยครับ ตีครับนี่ครับไส้แตกครับตีครับได้
ไส้แตกครับ
front trigger
ได้ฟอนต์อะไรก็ว่าไปพออาคุณมี
แล้วพอเอเซลตีเสร็จครับเข้าบ้านคุณไม่หมดครับ soul คุณหมดครับ นี่ call ใบนี้ครับตี
ตี
รอครบพรุ่งนี้จะเรียกอะไร
ตี ตี
ตีเอียไม่ตี
ตีกันแล้วครับ6 wave นะครับ ยังไม่รวมตัวต่อ boost สุดรุนแรงนะครับ ของ Goldpaladin แค่นี้ก็ชักดิ้นชักงอกันหมดแล้วครับ ทุก deck นะครับ protect ก็ไม่รอด
ก็ผมเคยมาแล้ว
ก็ใช่ครับผมเคยแล้วเอเซลนี่เป็น deck ที่โหดที่สุดนะครับ ในบรรดา ED ที่ผมเคยเห็นมา แต่ด้วยความที่มันมือน้อยนะก็นั่นแหละ
ตามสภาพ
ก็พยายาม save มือกันหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งไปเห่อ jump ride นะครับ เห่อมากไม่ดีครับตาย
โอเค
ก็จบแล้วครับสำหรับ Goldpaladin